สวัสดีค่ะ ช่องคุณแม่มาแชร์ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี แฟนคลับวงหมอลำเสียงวิหค เอฟ ซี แฟนคลับน้องอาอายสกุณาพร เพื่อนๆช่องคุณแม่ที่น่ารักทุกท่านค่ะ มาทักทายกันคือเก่ากับข่าวข่าวเรื่องราวของวงหมอลำเสียงวิหค ก่อนอื่นขอแสดงความยินดีกับพ่อจ๋านกพงศกร ที่เพิ่นได้ทำสัญญาซื้อที่ดิน ดีใจนำค่ะ เพิ่นประสบความสำเร็จไปอีกเรื่องหนึ่งแล้วนะคะ พี่น้องแฟนคลับทุกท่าน คงสิได้เห็นโพสต์จากพ่อจ๋านกพงศกรแล้ว เริ่มเดือนใหม่มีแต่เรื่องราวดีๆ มาให้เฮาได้ชื่นอกชื่นใจค่ะ ช่วงนี้ทางทีมงานเสียงวิหค เดินทาง ออนทัวร์กรุงเทพ ก่อนที่เพิ่นสิเดินทางเพิ่นก็มีการฝึกซ้อมลูกวง หางเครื่องด้านหน้าเวทีกันนะคะ อาจสิมีโชว์ใหม่ๆแปลกๆเพิ่มขึ้น ก็คอยติดตามกันกับการออนทัวร์กรุงเทพในเทื่อนี้ค่ะ พิเศษที่สุดเลยคือ มื้อวันที่สามกุมภาพันธ์นี้เพิ่นได้มีการปะทะกับวงแสงทองฟินแลนด์ พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับอย่าพลาด ในการที่สิติดตามรับชมกันเด้อชาวอมตะนครชลบุรี เตรียมรอเลยค่ะ งานนี้วิกแตกแน่นอน เชื่อแน่ว่าแฟนคลับใจจดจ่อกันแล้ว ชาวกลุ่มปิดพอได้ทราบข่าวก็ต้องใจจดจ่อคือกันค่ะ อยู่ไกลติดตามไปบ่ได้เฮาก็เบิ่งทางกลุ่มปิดกันนะคะ งานนี้บวกบวก เด็กน้อยน่ารักน่ารักมาขึ้นเวทีนำกันน้องซี่แกรม สุดยอดคือกันสำหรับน้องซี่แกรมค่ะ และก็น้องอาอาย เด็กน้อยขี้ดื้อน่ารักน่ารักของเฮาก็สิไปเจอกันบนเวทีนำกันนะคะกับน้องซี่แกรม แล้วก็มีนักร้อง ยอดวิวเพลง ยี่สิบกว่าล้านอย่างน้องเพลงจังซี่เนาะค่ะ โอ้ย เป็นอีหยังที่ใฝ่ฝันอยากเห็น และก็ฝันนี่ก็เป็นจริงแล้วค่ะ เป็นจั่งใดพี่น้องได้ยินข่าวนี้แล้วรู้สึกตื่นเต้นและพร้อมที่สิรอชมรอให้กำลังใจกันบ่เริ่มต้นเดือนใหม่ มีแต่เรื่องดีๆของทีมงานเสียงวิหค แล้วก็มาอีกเรื่องหนึ่งเรื่องชุดใหม่ของน้องอาอาย เป็นชุดคล้ายๆชุดน้องแพรวธิดา แต่ว่าก็มาในลุคน่ารักน่ารักของน้องอาอาย รอเบิ่งว่าเพิ่นสิใส่ขึ้นเวทีใด รับรองว่าใส่เข้าไปแล้วสิงาม เป็นตาฮักคือเก่า น้องอ๊ะอายสกุณาพรใส่ชุดใดก็เป็นตาเบิ่งเป็นตาฮักไปเบิดพี่น้อง เฮาก็รอชมชุดใหม่เพิ่น พ่อบีบอสเพิ่นได้จัดมาให้นะคะ สองชุดเลยตามที่ได้เห็น เป็นชุดแบบสั้นๆชุดหนึ่งนะคะ สีฟ้าทะเล สวยเป็นตาฮักคือกัน คนเป็นตาฮักใส่หยังก็เป็นตาฮัก จากคลิปที่แล้วได้เว้าถึงว่าพ่อจ๋าหายไปไสคือบ่ขึ้นเวทีกับลูกเวลาลูกขึ้นเวที มีหลายๆคอมเมนต์เพิ่นก็เข้ามา บอกว่าพ่อจ๋าเพิ่นอยากฝึกให้น้องเก่งบนเวทีก็แม่นเนาะพี่น้อง มื้อหน้าไปจั่งใดก็ต้องได้ขึ้นเดี่ยวๆผู้เดียวพ่อจ๋าเพิ่นก็ต้องฝึกให้น้องชินกับการที่ขึ้นเวทีคนเดียว อาจสิมีคนติดตามอย่างยายสาจั่งซี้อยู่นำอยู่แล้ว เพิ่นต้องฝึกให้เก่งให้น้องเอาอยู่ด้านหน้าเวที แม่นบ่ค่ะ ในมื้อข้างหน้าน้องก็ต้องฝึกคุยกับ เอฟ ซี แฟนคลับให้ได้ ถ้ามีพ่อจ๋าอยู่นำน้องก็สิบ่ฝึกตรงนี้ได้นะคะ เพราะฉะนั้น เอฟ ซี แฟนคลับก็บ่ต้องสงสัยข้องใจเด้อ เป็นบางโมเมนต์ที่เพิ่นสิขึ้นนำกันให้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับได้เห็นความน่ารักของพ่อจ๋าลูกจ๋ากัน แต่ก็อย่าไปคาดหวังไปตลอดนะคะ มันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา พ่อจ๋าเพิ่นอาจสิคิดว่าโมเมนต์เดิมๆย้าน เอฟ ซี แฟนคลับเบื่อ แล้วลูกก็สิบ่เก่งจักเทื่อจั่งซี้นะคะ เพิ่นก็เลยต้องมีการฝึกให้น้องชินกับการอยู่หน้าเวทีคนเดียว กับผู้ดูแล ซึ่งผู้ดูแลนี่ขาดบ่ได้อยู่แล้วเนาะพี่น้อง ทุกเวทีของศิลปินทุกคนเพิ่นก็ต้องมีคนดูแลประกบอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นบ่ต้องไปคิดหรือว่าดราม่าอิหยังเลยนะคะสำหรับแฟนคลับ ที่อยากเห็นพ่อจ๋าลูกจ๋าอยู่นำกัน เฮาก็ค่อยเบิ่งไปค่ะว่าเพิ่นมีคอนเทนต์ใดขึ้นมาให้เฮาได้รับชมกัน ช่วงหลังๆนี่พ่อจ๋าเพิ่นก็สิยุ่งคือกันเด้พี่น้องบ่ค่อยเห็นพ่อจ๋าขึ้นไลฟ์สดคู่กับลูกสาวในช่วงนี้นะคะ ธุระปะปังเพิ่นก็สิมีหลายอย่างหลายแนว คือจั่งเฮาเห็นล่ะค่ะบ่ว่าสิเป็นเรื่องซื้อที่ดิน การซื้อที่ดินก็ต้องบ่แม่นแค่ส่ำเฮาเห็นเนาะพี่น้อง ก็มีการเรื่องทางที่ดงที่ดิน ไปโอนไปหยังกันต้องใช้เวลานะคะ คลิปนี้ก็มาเว้ากับพี่กับน้องกันแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจช่องคุณแม่มาแชร์ ขอบคุณที่ชมคลิปให้จนจบเด้อพี่น้อง เจอกันในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน สวัสดีค่ะ
แม่ห้างไหม ยังไม่ประเด็นกับว่าเปิดจะเจียวเว้ยใช่ในปากสาวหน่อยเมืองโกสุมพิสัย ที่ไหนที่โกสุมบ่ลูก โอ้ย สะพ่อเราเพิ่งจะออกมาจากกรุงนี่